แกงเขียวหวานหม้อใหญ่ๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาจ้า ค่ะเกลือไปหน่อยค่ะ ชิมรสชาติดูแล้วอร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วนะคะ มากินแกงเขียวหวานกับขนมจีนด้วยกันค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ แตกมันนะคะ การทำกับข้าวในแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันค่ะสิ ค่ะ เข้มข้นมากเลยค่ะ เติมหางกะทิลงไปค่ะ เราจะใส่มะเขือ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าครัวทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ ไก่เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ น้ำตาล แล้วก็กะทิค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้แตก สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าครัวทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ ไก่เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ น้ำตาล แล้วก็กะทิค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้แตก เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ ตอนนี้เรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ น้ำตาล ผงนัวรสดี ใส่ค่ะ เติมใบมะกรูด แล้วก็พริกที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ เพื่อความสวยงามและกลิ่นหอม เห็นไหมคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ เพื่อนๆค่ะ กะทิเราแตกมันแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดค่ะ ค่ะเขือเราก็แช่น้ำเกลือ ขาดไม่ได้ก็คือเท้าไก่ค่ะต้มเรียบร้อย ใบมะกรูด ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ไก่ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วลงไปนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่เท้าไก่ที่เราต้มไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ เมนูนี้พ่อบ้านอยากกินค่ะ ตอนนี้เรามาปรุงรสกันเลยนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะน้ำตาลผงนัวรสดี ใส่ค่ะ มากินแกงเขียวหวานกับขนมจีนด้วยกันค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ไก่ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วลงไปนะคะเพื่อนๆ ชอบใครชอบมันนะคะบางคนเขาก็ชอบแบบกรอบๆเกลือไปหน่อยค่ะ ชิมรสชาติดูแล้วอร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วนะสูตรใครสูตรมันนะคะเพื่อนๆค่ะ กะทิเราแตกมันแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เท้าไก่ที่เราต้มไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ เมนูนี้พ่อบ้านอยากกินค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่โหระพาลงไปค่ะเติมใบมะกรูดแล้วก็พริกที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะเพื่อความสวยงามและกลิ่นหอม เห็นไหมคะอ่า เห็นไหมคะน่ากินไหมคะ พริกค่ะ พริกแกงเราใช้พริกแกงสำเร็จนะคะ โหระพา ชอบใครชอบมันนะคะบางคนเขาก็ชอบแบบกรอบๆค่ะ เติมหางกะทิลงไปค่ะ เราจะใส่มะเขือ น้ำตาล แล้วก็กะทิค่ะเรามาทำกันเลยนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้แตก เข้มข้นมากเลยค่ะ พริกค่ะ พริกแกงเราใช้พริกแกงสำเร็จนะคะ โหระพา ชอบใครชอบมันนะคะบางคนเขาก็ชอบแบบกรอบๆแอกมันนะคะ การทำกับข้าวในแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันค่ะสุด น้ำตาล แล้วก็กะทิค่ะเรามาทำกันเลยนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้แตก มากินแกงเขียวหวานกับขนมจีนด้วยกันค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาปรุงรสกันเลยนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะน้ำตาลผงนัวรสดี ใส่ ตอนนี้เรามาปรุงรสกันเลยนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะน้ำตาลผงนัวรสดี ใส่ น้ำตาล แล้วก็กะทิค่ะเรามาทำกันเลยนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้แตก น้ำตาล แล้วก็กะทิค่ะเรามาทำกันเลยนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้แตก เข้มข้นมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ไก่ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วลงไปนะคะเพื่อนๆ อ่า เห็นไหมคะน่ากินไหมคะ แอกมันนะคะ การทำกับข้าวในแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันค่ะสุดพริกค่ะ พริกแกงเราใช้พริกแกงสำเร็จนะคะ โหระพา เขือเราก็แช่น้ำเกลือ ขาดไม่ได้ก็คือเท้าไก่ค่ะ ต้มเรียบร้อย ใบมะกรูด ชอบใครชอบมันนะคะ บางคนเขาก็ชอบแบบกรอบๆเลยนะคะ เขาชอบกินมะเขือสุกค่ะ ค่ะ เติมหางกะทิลงไปค่ะ เราจะใส่มะเขือค่ะ เติมหางกะทิลงไปค่ะ เราจะใส่มะเขือ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าครัวทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ ไก่เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ แกงเขียวหวานหม้อใหญ่ๆของเราก็เสร็จเรียบ